สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวเรามากๆเลย อาหารไทยค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้คุยสนุกแน่นอนครับ
ใช่ไหมคะ คือมีข่าวใหญ่เพิ่งออกมาเลย ร้านอาหารไทยในกรุงเทพเนี่ย6ร้านเลยนะคะ
หกร้านเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ติดอันดับ World's 50 Best Restaurants ปี 2025 สุดยอดมาก
โห อันนี้ถือเป็นข่าวดีมากๆของวงการอาหารไทยเลยนะครับ
จริง ๆ ค่ะ อย่างแก๊กกันแบงคอกเนี่ยอันดับ 6 เลยนะ เป็นสุดยอดร้านในเอเชียด้วย
ครับ แก๊กแกนี่เขาดังอยู่แล้ว
แล้วก็มีพดท่องแบงคอกอันดับ 13 เข้ามาใหม่ ได้รางวัลHighest New Entry Award ด้วย
พดท่องนี่มาแรงจริง ๆ ครับ
แล้วก็ยังมีซอน ซูริง เลดู นุสราอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครบเลยหกร้านนี่มันเลยทำให้เราแบบ เอ๊ะ กลับมาคิดกันว่า อะไร อะไรที่ทำให้อาหารไทยมันโดดเด่นขนาดนี้ในเวทีโลกอะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือวันนี้เราก็จะมาลองหาคำตอบกันดูนะครับ จากหลาย ๆ มุมมองเลย อ่า ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นคลาสสิกเลย แล้วก็มีข้อมูลแนะนำร้านเด็ดริมทางจากมิชลินไกด์
ครับ มิชลินก็ลงมาเล่นสตรีทฟู้ดด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยความรู้ลึกๆ จากหนังสือโภชนาศาสตร์ในภูมิปัญญาไทย
ครับผม เป้าหมายเราก็คืออยากจะเชื่อมโยงภาพทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันเนอะ
ค่ะ จากความหรูหรารางวัลระดับโลก
ครับ ไปสู่อาหารในชีวิตประจำวัน แล้วก็รากฐานทางวัฒนธรรมจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่
มาเริ่มที่ภาพใหญ่ก่อนเลย ความสำเร็จของร้าน fine dining ที่เราพูดถึงเนี่ย มันก็ตอกย้ำภาพ gastronomy hub ของไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเลยนะ การใช้เสน่ห์ด้านอาหารมาสร้างชื่อเสียง
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีอีกโลกหนึ่งเลย คือใน Reddit ที่เขาคุยกันเรื่องรสชาติอาหารข้างทาง เทียบกับร้านอาหารทั่วไป
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ความเห็นนี่หลากหลายเลยนะ บางคนก็บอกข้างทางสิ อร่อยกว่า เยอะ คุ้มด้วย
ใช่ใช่ มีคนบอกว่ารสชาติมันจัดจ้านกว่า จริงกว่า ร้านอาหารบางทีปรับรสเอาใจนักท่องเที่ยวไปหน่อย
อืม ก็มีส่วนครับ แต่ก็มีคนแย้งเหมือนกันนะว่า ข้างทางดีๆ ก็มีไม่ดีก็มี ร้านอาหารก็เหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็มีคนชี้ประเด็นเรื่องราคา ความสะดวกสบาย ว่าคนท้องถิ่นบางทีก็กินเพราะมันง่าย มันถูก ไม่ใช่ว่าอร่อยที่สุดเสมอไป
ยกเว้นพวกร้านดัง ๆ เฉพาะทางไปเลย อย่างเจ๊ไฟนี่ก็มีคนพูดถึงเยอะในนั้น
อ๋อ ใช่ค่ะ เจ๊ไฟนี่เป็นตำนานไปแล้ว แต่โดยรวมคือมันไม่มีคำตอบตายตัวเนอะว่าอะไรดีกว่า
ถูกต้องครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยเยอะมาก ทั้งคุณภาพ ราคา ความสะดวก ความชอบส่วนตัว
แต่มันก็ชี้ให้เห็นว่าประสบการณ์อร่อยของคนทั่วไปอาจจะไม่จำเป็นต้องผูกกับความหรูรางวัลเสมอไป
ใช่ครับ มันอยู่ที่ความคุ้นเคย ความเชี่ยวชาญเฉพาะอย่าง หรือแม้แต่วิถีชีวิต
ซึ่งไอ้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ย แม้แต่มิชลินไกด์เขาก็ให้การยอมรับนะคะ
อ่า ใช่เลยครับ
อย่างในย่านบางรักเจริญกรุงเนี่ยเขาแนะนำร้านริมทางไว้เพียบเลย
มีร้านไหนเด็ด ๆ บ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
อ๋อ เยอะเลยค่ะ อย่างโจ๊กปรินซ์นี่ดังเรื่องโจ๊กเนื้อเนียนมาก
อ๋อ ร้านเก่าแก่เลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบ้านผัดไทย แสนยอดเป็ดย่าง สว่างบะหมี่ก้ามปู เจริญแสงสีลมขาหมูก๋วยเตี๋ยวมิสเตอร์โจข้าวต้มปลากิมโป้ โอ้โห แต่ละร้านนี่คือแบบทำอย่างเดียวแต่สุดยอดไปเลย
ครับ สังเกตว่าแต่ละร้านเขาจะเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ สืบทอดสูตรกันมานาน
ใช่ค่ะ มันก็ตอกย้ำประเด็นจาก Reddit นะคะว่าอาหารริมทางมันไม่ได้เหมือนกันหมด
ถูกต้องครับ มันมีตั้งแต่ร้านทั่วไปจนถึงร้านระดับปรมาจารย์ ที่มิชลินการันตีคุณภาพได้เหมือนกัน
ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้างไหมคะ จากเรื่องรสชาติ รางวัล ความนิยม มาดูอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้น
ครับ น่าสนใจครับ จะไปทางไหนต่อครับ
ไปดูเรื่องภูมิปัญญาไทยค่ะ อ้างอิงจากหนังสือโภชนาศาสตร์ในภูมิปัญญาไทย เขาพูดถึงแนวคิดหลักเลยคือ อาหารเป็นยา
อ๋อ เรื่องสมดุลธาตุดินน้ำลมไฟใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หลักการคือรสชาติต่างๆ ของอาหารเนี่ย มันมีสรรพคุณทางยาไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียว
ครับผม พอจะอธิบายขยายความได้ไหมครับว่ารสไหนช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ได้ครับ อย่างเช่นรสเปรี้ยวก็ช่วยเรื่องเสมหะ กัดเสมหะ รสฝาดช่วยสมานแผลสมานผิว
อืม
แล้วที่เด่นมากๆในอาหารไทยคือรสร้อนจากพวกสมุนไพรเยอะแยะเลย ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า พริก
ค่ะ
พวกเครื่องแกง เครื่องต้มยำทั้งหลาย
ใช่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอาหารแห่งสายลมเลยนะ คือช่วยขับลม ปรับสมดุลธาตุลมในร่างกาย ซึ่งสำคัญมากกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา
โหจริงด้วยค่ะ แล้วมันก็ช่วยย่อยอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเลยเป็นภูมิปัญญาที่แบบว่าอยู่ในอาหารที่เรากินกันทุกวันโดยไม่รู้ตัว
พอคิดแบบนี้ เวลากินต้มยำ ผัดฉ่า แกงเผ็ด มันไม่ใช่แค่โอ๊ยแซบอร่อย แต่มันคือการปรับสมดุลร่างกายด้วย
ใช่เลยครับ และในหนังสือเขายังเน้นเรื่องอื่นอีกนะ การกินตามท่าเจ้าเรือน กินตามเวลา กินตามฤดูกาล
ค่ะ เลี่ยงของแสลง พวกของดิบของหมักดอง
ครับ แล้วก็เน้นการปรุงแบบต้มยำตำแกงนึ่งย่างมากกว่าผัดผัดทอดทอดๆที่ใช้น้ำมันเยอะ
แสดงว่าวิธีการปรุงก็มีความสำคัญในเชิงสุขภาพด้วย
ครับผม แล้วก็มีอีกมิติที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ เลย คือศิลปะการกินแบบไทย
ศิลปะการกิน ยังไงคะ
คือเรื่องเครื่องแนมกับเครื่องเคียงครับ เคยได้ยินไหมครับ
อ๋อ เครื่องแนม เครื่องเคียง คุ้นๆค่ะ แต่ไม่แน่ใจความต่าง
ในหนังสืออธิบายว่าเครื่องแนมเนี่ยคือของที่กินคู่กับอาหารจานหลักเลย กินพร้อมกันในคำเดียวกัน เพื่อเสริมรสชาติกันโดยตรง
อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างน้ำพริกกะปิก็มีปลาทูทอดเป็นเครื่องแนม หรือหลนเต้าเจี้ยวก็กินกับปลาทอดเป็นเครื่องแนม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ กินคู่กันไปเลย
ใช่ครับ ส่วนเครื่องเคียงคือของที่กินเสริมประกอบเข้ามา อาจจะไม่ได้กินพร้อมกันในคำเดียว แต่กินสลับสลับกันไปเพื่อเสริมรสชาติโดยรวมหรือแก้เลี่ยน
อ๋อ อย่างชุดน้ำพริกก็จะมีผักสด ผักลวก อันนั้นคือเครื่องเคียง
ถูกต้องครับ หรือแกงเผ็ดอาจจะมีไข่เจียว หรือปลาเค็มเป็นเครื่องเคียง กินสลับกันไป
โหละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ มันทำให้ในหนึ่งมื้อ หรือแม้แต่ในหนึ่งคำเนี่ย รสชาติมันซับซ้อนเปลี่ยนไปมาได้ตลอด
นี่แหละครับ คือความสุดยอดของวัฒนธรรมการกินแบบไทย มันไม่ใช่แค่ทำให้อิ่ม แต่มันคือประสบการณ์ทางรสสัมผัสที่ออกแบบมาอย่างดี
พอฟังมาทั้งหมดนี้ภาพอาหารไทยมันครบมิติมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่ร้านหรูระดับโลกที่ได้รางวัลได้ดาวมิชลิน
ครับ ไปจนถึงอาหารริมทางที่มีชีวิตชีวา แล้วก็มีร้านเก่งๆ ซ่อนอยู่เยอะมาก
ค่ะ แล้วก็ลึกลงไปถึงรากฐานภูมิปัญญาเรื่องอาหารเป็นยา การรักษาสมดุลธาตุ
และศิลปะการกินด้วยเครื่องแนมเครื่องเคียงที่ซับซ้อน
การเข้าใจทั้งหมดนี้มันทำให้เรามองอาหารไทยได้ลึกกว่าแค่เรื่องความอร่อย ราคาหรือว่าหน้าตาสวยงามเนาะ
ใช่ครับ มันคือการเห็นคุณค่าทางวัฒนธรรม เห็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา แล้วการที่เราตระหนักถึงหลักสมดุลหรือรสชาติในเชิงสรรพคุณเนี่ย บางทีมันอาจจะช่วยให้เราเลือกกินอาหารได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์กับสุขภาพมากขึ้นด้วยนะครับ
จริงด้วยค่ะ สรุปได้ว่าอาหารไทยนี่เป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งจริง ๆ ทั้งรสชาติ รางวัล วัฒนธรรม สุขภาพ มันอยู่ในจานเดียวกันเลย
ครับผม งั้นสุดท้ายนี้อาจจะลองฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือในการกินอาหารไทยมื้อต่อไปเนี่ย ถ้าเราลองสังเกตหรือลองนึกถึงรสชาติต่างๆ ที่เรากินเข้าไป ร้อน เย็น เปรี้ยวขม หวานเค็ม มันมีรสอะไรบ้าง แล้วลองคิดต่อว่าตามหลักภูมิปัญญาไทยแล้วเนี่ย จานนี้มันช่วยปรับสมดุลธาตุอะไรในตัวเราบ้างนะ
อืม น่าสนใจค่ะ ประสบการณ์การกินหรือแม้แต่การเลือกสั่งอาหารในครั้งต่อไปของเรา มันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ อาจจะทำให้เรากินอย่างเข้าใจมากขึ้น สนุกมากขึ้นก็ได้ค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องลองไปสังเกตดูแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากนะครับวันนี้
ยินดีครับ